ฮัลโหลครับ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ คิดถึงเลยโทรมาหา คิดถึงจังเลย
กำลังคิดถึงน้องแพรเลย
คิดถึงแม่มาก
แล้วนี่อยู่ที่บ้านเหรอคะ
อืม
แล้วสวนแพรเป็นไงมั่ง คิดถึงคิดถึง
คิดถึงจังเลย อย่างสี่เดือนที่ผ่านมาก็กลายเป็นแบบเกษตรกรเล็กๆในเมือง มีแบบสวนลอยฟ้าข้างบน เหมือนเราเริ่มต้น chapter ชีวิตของเราใหม่อีกครั้งหนึ่ง อย่างโทรหาแม่เจี๊ยบกับพ่อปิยะนี่คือการแบบดีดา happy แล้วเหมือนแบบได้แลกเปลี่ยนพลังงาน แม้กระทั่งมันอยู่ในแบบมือถือเล็กๆอะไรเงี้ยเราก็ดีใจที่เหมือนแบบเอ้ยลูกโทรมาหาอะไรก็รู้เลยว่าแบบเราอยากที่จะกลับไปหา ประทับใจที่ไหนคือแบบมันมันเยอะอะเราชอบทุกที่ที่ไปด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าถ้ารู้สึกว่าแบบนำผ้าตรงนั้นมาแปรรูปเยอะสุดน่าจะเป็นในส่วนของอีสาน ก็จะเป็นในกลุ่มของผ้ามัดหมี่แล้วก็ย้อมสีธรรมชาติ ต้องพูดก่อนว่าผ้าไทยมันเป็นคำที่มันใหญ่มาก ความหลากหลายของวัฒนธรรม ความหลากหลายของสี ความหลากหลายของศิลปะ ปักทอ ดึง แบบเยอะในเทคนิคของการทำ ไปหาอาจารย์โกที่สุรินทร์อย่างเงี้ย คือแกก็ท้าให้ไปเรียนในเรื่องของการย้อมผ้าเนาะคำว่าสีธรรมชาติอะมันมหัศจรรย์แค่ไหน ครามก็สามารถทำให้เป็นสีน้ำเงินสด หรือแม้กระทั่งแบบอ่ะครั่งที่แบบได้เป็นสีแดง ถ้ามาผสมกับครามก็ได้ได้สีม่วง มันคือเรนโบว์มันคือความสด ภาคกลางอย่างเงี้ยที่ได้มีโอกาสรู้จักแบบภูษาลายอย่างก็คือมันเป็นแบบโอ้ว้าวทั้งที่เราอาจจะชินในเรื่องของการทอได้เห็นการเหมือนแบบถ้าลายอย่างมันก็จะเป็นเทคนิคของการพิมพ์ เทคนิคของการมีวาดเขียนทองอะไรอย่างเงี้ยซึ่งรู้สึกว่าแบบมีการปัก มีการใช้เลื่อมใช้เปลือกเอ่อแมลงใช้อะไรที่เหมือนแบบอีก feel หนึ่งเลยอ่ะมันก็จะรู้สึกแบบมันมีความยิ่งใหญ่ของเขาที่แบบแตกต่างกัน อย่างทางเหนืออย่างเงี้ยที่เราได้ลงไปสัมผัสในแต่ละเชื้อชาติแต่ละเผ่าเนี่ยเขาก็จะมีความเชื่อของทางศาสนาไม่เหมือนกัน ความเชื่อของสี symbol อะสามเหลี่ยมเป็นรูปภูเขา สีนี้เป็นตัวแทนของตรงนู้นตรงนี้อะไรเงี้ยก็คือมันก็จะเป็นวัฒนธรรมที่มันแตกต่างกัน ก็เป็นเสื้อผ้าที่รู้สึกว่าเออเราภูมิใจที่ได้มาแล้วก็อยากจะกลับมาใส่มันใหม่สมมติว่าถ้าอยากตัดผักบางทีก็จะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยอยากจะขอวันนี้อยากถ่ายรูปขอหน่อยอะไรเงี้ย หรือถ้าอยากสบายๆก็อย่างชุดนี้ก็คือจะรู้สึกว่าแบบมันเป็น everyday life ใส่ได้จริงวันไหนที่รู้สึกว่าแบบต้องมี Zoom meeting ก็จะสวยครึ่งท่อน หน้าตาผมพร้อมอะไรเงี้ยแต่ข้างล่างใส่แบบบ็อกเซอร์หรืออะไรแบบเนี้ย ก็นอกจากเรื่องที่เราได้ลงไปชุมชนไปเรียนรู้เรื่องผ้า มันก็ยังได้มีโอกาสเหมือนแบบลองสัมผัสในเรื่องของวัฒนธรรม ในเรื่องของอาหารการกินหนอนไหมอะไรแบบนี้ที่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยรสชาติมันก็แบบก็อาคุน่ามาทาท่าดี <laughs> ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็เหมือนแบบเราเราลองเปิดใจอะไรแบบตรงนี้ใหม่ๆอะไรเงี้ยอย่างตอนที่แบบไปอุดรอย่างเงี้ยเราก็ได้มีโอกาสเหมือนแบบลองกินรากบัว ทางภาคใต้เราก็ได้กินผลไม้ตามฤดูกาลตอนที่แบบวังกองลังสาดมังคุดทุเรียนเยอะมากเลยอะอย่างที่ประทับใจมันก็มีหลายๆที่ด้วยอย่างแบบเออถ้าเราอยู่ทางเหนือเนี่ยคนก็จะกินเหมือนแบบผักสดอาหารอะไรที่มันง่ายๆแต่รสชาติมันแบบกับอร่อยประทับใจอยู่เมนูน้ำพริกผักชีใช่ไหมเออพูดแล้วน้ำลายไหล พอเราเริ่มปลูกผักเองเราเริ่มมาลิ้มลองอาหารที่เรารู้สึกว่าเออเราเราเราสามารถทำได้เองก็ต้องพูดเลยว่าเป็นคนที่ทำอาหารไม่เป็นเลยก็ทำได้อย่างที่แกเห็นอะปูปูปลาปลามัวมัวเลอะเทอะซุ่มซ่ามลุ่มล่าม วิดีโอเก่าๆน่ารักก็มานั่งดูแล้วก็รู้สึกว่ายิ้มเขินตัวเองจังเลยอะ <laughs> จริงรู้สึกว่าแบบมันมีความสดใสนะแล้วมันมีความรู้สึกว่าแบบคือเวลาเราดูวิดีโอรู้สึกว่าแบบมันได้พลังคือภาพที่ออกมามันดูสวยมันดูไปกับบรรยากาศมันดูฟรีอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วในความแบบถ่ายนี่คือไม่มีใครรู้ว่าเราต้องตื่นตีสามแบบมันก็มีความลำบากที่มันสุดท้ายมันก็เป็นชีวิตที่รู้สึกว่าเออมันมันอ่ะถ่ายภาคกลางเกือบจะตายเพราะเหมือนแบบมีการหยุด <laughs> ของมันแบบสายพานตอนที่เราไปถ่ายวัดอะไรอย่างเงี้ยแบบเออพอเราได้กลับไปถ่ายเราก็รู้สึกแบบเฮ้ยมันสนุกว่ะมันภูมิใจกว่าที่แบบเอ้ยเรื่องราวตรงนั้นที่บางทีที่ไม่ได้มีใครรู้แต่มันก็เหมือนแบบสุดท้ายผลงานมันออกมาดีแล้วเราทุกคน happy เรา happy ชุมชนก็ happy คิดถึงการเดินทางการแต่งตัวคิดถึงว่าเฮ้ยเราอยากจะแบบเก็บภาพความทรงจำคิดถึงการลองชิมอาหารแปลกๆแต่สุดท้ายรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันอร่อยมากคิดถึงการสัมผัสธรรมชาติคิดถึงบรรยากาศคิดถึงความสงบคิดถึงเสียงป่าคิดถึงเสียงนกคิดถึงพ่อพ่อแม่แม่อาจารย์ครูคิดถึงการออกไปเรียนรู้ไปดูผ้าในแต่ละจังหวัดคิดถึงบทสนทนากับคนแปลกหน้าได้แชร์มุมมองและไอเดียของตัวเองและได้เหมือนแบบแลกเปลี่ยนพลังงานชอบที่ได้มีโอกาสเห็นพวกแบบแรงบันดาลใจของผ้าความเชื่อเทคนิคโบราณความ original ของคนการที่เขาที่อยากจะเหมือนแบบสืบต่ออยากที่จะกลับไปเหมือนแบบได้ยินเสียงหัวเราะของป้าๆแม่ๆและความใจดีของเขาคิดถึงมาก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 แล้วก็เอออยากที่จะกลับไปหาอยากที่จะกลับไปกอดอยากที่จะเหมือนแบบเออ คิดถึงจังเลยค่ะ <laughs>